เจ้านี้มาให้ใจใจครับ วันนี้ว่าเขาจะชอบกินหรือเปล่า แต่ว่าเขาอยู่ตรงโน้น ใจใจ ใจใจครับ ใจใจ ถ้ามีใจก็ตามมา <laughs> วันนี้มีของมาให้เธออีกแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ วิ่งตรงมาแล้วครับ นี่ นี่ จะกินเป็นหรือเปล่าแบบนี้ อ้าว รับไป รับไป เอา ไม่กินเหรอ เนี่ย อร่อยแล้วเว้ย เนี่ย เออ อ่ะ จะกินยังไง ดูสิ จะกินยังไง กลิ้งไปปุ้นละ อุตส่าห์ซื้อมา ซื้อมา 25 บาท อับ อร่อยใช่ไหมล่ะครับ อร่อยใช่ไหม สงสัยใจใจไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ครับแบบนี้ แต่ก็กินอยู่ แคนตาลูป ก็ไม่เลวเนาะ ใจใจเนาะ ก็อร่อยอยู่เนาะ ดีกว่าไม่มีอะไรกินเนาะ ใจใจ ว่าไหม นั่นแหละ เธอพิเศษกว่าคนอื่น ดูสิ พี่ๆ ยังไม่ได้กิน มีอยู่เธอคนเดียวที่ได้กินเนี่ย ขอบคุณสักคำเป็นไหม รู้แหละว่าขอบคุณในใจ แต่ไม่ได้ยินเฉยๆ เนาะ หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาให้ใหม่เนอะ ไปก่อน ลาไปก่อนเนอะ เจอกันใหม่ครับ โอเค ขอบคุณครับ ใจใจ จุ๊บหน่อยแหละ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บแหละ ถ้าอยากกิน เออ นั่นแหละ อีกครั้งหนึ่ง จุ๊บ โอเค พอละ พอแล้วครับ พอละ พอละ กินเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะ ครับ พูดอะไร ทำไมเสียงดัง หิวงี้เหรอ พอละเนอะ เจอกันใหม่ โอเค